สวัสดีครับวันนี้พามาที่เขา ขายของ <laughs> ซื้อของละศีลอด อันนี้เขา มาเขาบวช เขาถือศีลอดอิสลามของเรา เนี่ยเขากำลังมาขายของมาหาซื้อของซื้ออะไรกิน <laughs> ละศีลอดเนี่ย 6:45 นาที เนี่ยเขากำลังมาหาซื้อกินซื้ออะไรกันอยู่ <laughs> เนี่ยข้าวของมีมากอ่ะเขา มีอะไรกินมั่งไงเนี่ย
มีเปลือกแล้วก็ลูกเกดแล้วก็
ผมชอบ
ข้าวโพด
นี่ชิ้นกี่บาทนี่ ชิ้นกี่บาทนี่
ครับ
10 บาทครับ
ฮะเอาเลยเอา เท่าไหร่วะ
ชิ้นละ10 บาทครับ
อ่า
เอาสัก4 ชิ้นเนาะเดี๋ยวเรามาเอาเนาะ
ได้
เนี่ยเขาขายละไว้จะ กินตอนวันเย็นๆนะเจ้า <laughs> ละศีลอดของชาวอิสลามเราถือศีลอด เนี่ยก็ขายของกันมีมากมายเลย นี่เลยนี่ ลาบ ขายหลายอย่าง เนี่ยของขนม ละศีลอดละอะไรเขามาซื้อกันต่อวันเย็นๆ6 โมง <laughs> เดี๋ยวเขา แก
ไม่ขาดด้วยไอ้เนี่ยถ้าได้
แม่ค้าถ้าไม่ได้เดี๋ยวแม่ค้าไม่ได้ไปแต่เขา เดี๋ยวก็ด่าเอาแหละ <laughs> ไม่ได้ท่าหน้าท่าขนมนี่ แม่ค้า <laughs> เนี่ยพอเรา วันประมาณนี้นะเขามาซื้อข้าวซื้อของไว้ แล้วก็ไว้นั่นก็วันเย็นประมาณ6 โมง เย็น ไปอะไรมั่งไหมคะ <laughs> เนี่ยของซื้อละศีลอดของอิสลามแล้ว เอากลางวันนี้อดทั้งวันเลย เนี่ยก็วันนี้นักเดียวเขามาซื้อกัน ไป <laughs> มาหมด ไก่ทอดไก่ย่างเขาก็มีขายทุกอย่างนั่นแหละ เพราะว่ากลางวันเราหิว ซื้อไปแล้วก็ประมาณ 6:40 กว่านาทีก็เขา ละศีลอด <laughs> นี่ กลางคืนก็ กินกันแต่บางคนก็ตี 2หรือว่า 4 กลางคืนกินข้าวกัน แต่ก็อดมากันทั้งวันโน้นแหละเนี่ยมาหาซื้อของซื้ออะไรกัน กินกัน <laughs> แล้วก็ <laughs> เนี่ยคนมาซื้อร้านขายของขายอะไรของเขา ขายนมหวานนมอะไรไว้ ละเอาไว้แก้ถือศีลอดในพรุ่งในวันเย็นทักเดียว เนี่ยเขามาซื้อแล้วก็ <laughs> กลางวันนี้ไม่มีใครได้กินอะไรเลยหิว แล้วก็ซื้อให้มากแล้วเราไปกิน <laughs> บ้านของเรา ชาวบ้านประเพณเกี่ยวกิน ละศีลอดในอิสลามก็ถึงนาบถือศีลอดก็เขาถือศีลอดก็เป็นเดือนน่ะ เดี๋ยวมาเอาถือศีลอดกันเป็นเดือน แล้วก็ พอวันนี้แล้ว บ่าย 2 โมงบ่าย 3 โมงบ่าย 4 โมงเขามาขายของกันไหมคะ มาซื้อกันไว้ไปกักตุนไว้ไปกิน <laughs> นึกว่าวันเย็น6 โมงเนี่ย มีขนมมีอะไรมากมาย ปลาก็มีเนี่ยนี่ปลาเลยนี่ ปลาตาบะเลย กินนะ ปลาอะไรบ้างมา โอ้ปลามากเลย <laughs> ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สมัยเกาะยาวช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ <laughs> อย่าลืมนะครับ สวัสดีนะครับ สมัยเกาะยาวช่อง YouTube